Navigator ไปกับ JAM วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปยังโครงการอนันดารังสิตคลองสาม ชีวิตที่คุ้มค่าในสังคมคุณภาพ พบกับไลฟ์สไตล์ที่เป็นคุณ บ้านเดี่ยวสุดคุ้ม ขนาดพื้นที่ใช้สอย ห้าสิบสาม ตารางวา ขนาด สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ ใกล้ทางด่วนถึง สอง สาย โทลเวย์และวงแหวนตะวันออก ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้น ไปกันเลย การเดินทางไปยังหมู่บ้านอนันดารังสิตคลองสาม โดยมุ่งหน้าไปบนถนนรังสิตนครนายก ฝั่งเดียวกับสวนสนุกดรีมเวิลด์ แล้วกลับรถใต้สะพานตามป้ายบอกทางบิ๊กซีคลองสาม จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยไปตามป้ายบอกทางโรงเรียนนภสร แล้วขับตรงไปเรื่อยๆบนถนนโยธาธิการคูคตประมาณ สาม กิโลเมตร ทางเข้าหมู่บ้านอยู่ทางด้านซ้ายมือ ถึงแล้วจ้า โครงการอนันดารังสิตคลองสาม สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management หรือช่องทาง YouTube Channel J Asset Management.